วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
8 กุมภาต้องกาสามใบเลือกคนที่ใช่และเลือกพรรคที่ชอบ สีเขียวเลือกหนึ่งคนชมพูเลือกหนึ่งพรรคนโยบายน่ารักเลือกทั้งพรรคเลือกทั้งคน บัตรสีเหลืองต้องแสดงตัวตนใหม่เห็นชอบไม่เห็นชอบหรือโหวตโนลงไป ครบแล้วสามใบไปใช้สิทธิ์
หนึ่งเสียงของคุณมีความหมาย ร่วมใช้สิทธิ์อย่างพร้อมเพรียง เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และออกเสียงประชามติเพื่ออนาคตของประเทศไทย วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ใช้สิทธิ์อย่างสุจริต โปร่งใส ประชาธิปไตย เริ่มที่เสียงของคุณ เพราะนี่คือการเลือกตั้งปี 2569 เสียงของคุณกำหนดอนาคตประเทศ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกาะติดเลือกตั้ง 69 ทางสถานีวิทยุสวทสังขละบุรี อยู่กับผมครับบอลปิติณัชสมบัติหอม ก็วันนี้จะมาเป็นตัวแทนของสวทสังขละบุรี ในการพูดคุยเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ก็แนะนำตัวอีกครั้งก็ได้อันนี้เทปที่2ละ ผมชื่อบอลครับเป็นนักจิตวิทยาตอนนี้ก็ทำงานในแวดวงจิตวิทยาเนี่ยแหละครับ ก็ มีความอินกับการเลือกตั้งครั้งนี้ก็อยากจะเอาความรู้มา พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เราเคยได้ยินคำนี้กันไหม การเมืองที่ดีเริ่มที่คุณภาพของประชาชน หลายคนบอกว่าเบื่อการเมืองเข้าไปเลือกใครก็เหมือนเดิม แต่ช้าก่อนครับตอนนี้ปี69แล้วเนาะ เป็นยุค ดิจิตอลทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดบริบทโลกเปลี่ยนบริบทประเทศไทยเปลี่ยนถ้าเรายังเชื่อวิธีเดิมๆผลลัพธ์ก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ อยากให้ลอง อัปเดตวิธีคิดของเราอัปเดตวิธีมองโลกของเรา อยากให้เด็กรุ่นใหม่แล้วก็พวกเราอาจจะรุ่นเก่าก็ได้ทุกคนเปิดโลกใหม่ๆซื่อสัตย์กันมากขึ้น จริงใจกันมากขึ้น เลือกคนที่เราคิดว่าดีจริงๆ เข้ามาบริหารประเทศเนาะ วันนี้นะครับตลอด30นาทีเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าไปติดอาวุธทางปัญญากันครับกับ3โจทย์ใหญ่ โจทย์แรกคือจะดูยังไงว่าผู้สมัครคนไหนเก่งจริงหรือแค่สร้างภาพ โจทย์ที่2นโยบายขายฝันหรือนโยบายทำได้จริงดูกันตรงไหน แล้วก็ โจทย์ที่3ตัวเราเอง เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพหรือยัง ก็เตรียมพร้อมกันไว้นะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาคุย3ประเด็นนี้กัน
วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ไม่ใช่แค่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่เสียงของประชาชนมีความหมายมากกว่าที่เคย เพราะคุณมีส่วนร่วมถึง2เรื่องสำคัญของประเทศ คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกผู้แทนของคุณเข้าไปออกกฎหมาย จัดสรรงบประมาณ พัฒนาประเทศ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และที่สำคัญในปีนี้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจของประชาชน ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พร้อมใจกันไปใช้สิทธิ์ที่คูหา เพราะอนาคตของประเทศเริ่มต้นจากเสียงคุณ ช่วงนี้เราเห็นข่าวภัยต่างๆรอบตัวมากขึ้น ทั้งน้ำท่วมและเหตุการณ์ไม่คาดคิดจากทั้งในประเทศและนอกประเทศ สิ่งสำคัญที่เราควรมีก็คือสติ อย่าตื่นตระหนก แต่ต้องรู้เท่าทันและเตรียมพร้อม รู้วิธีปฏิบัติตัวเมื่อเกิดเหตุ ทั้งการดูแลความปลอดภัย การอพยพ และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เมื่อผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆไปแล้ว ก็ต้องร่วมกันฟื้นฟูทั้งร่างกาย จิตใจ และชุมชน เพื่อกลับสู่ภาวะปกติ และก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งกว่าเดิม จำไว้ว่าการมีสติและความรู้คือเกราะป้องกันภัยที่ดีที่สุด รู้ให้ทัน ปรับตัวให้เป็น ปลอดภัยไปด้วยกัน รู้ภัย เข้าใจ รับมือได้
กลับมาพูดคุยกันต่อครับ เมื่อกี้ผมก็ ทิ้งก่อนพักไว้3ประเด็นเนาะ ก็ ขอเริ่มที่ประเด็นที่1เลยก่อนเลยแล้วกัน ก็คือ ประเด็นที่1เราจะดูยังไงว่าผู้สมัครคนไหนเก่งจริงหรือแค่สร้างภาพเนาะ ทีนี้ มันอยู่ที่พวกเรานี่แหละเราก็ต้องสแกนคนเลือกผู้แทนที่มีคุณภาพ การสแกนคนเนี่ยถ้าจะพูดให้ชัดๆเนาะ ถ้าสมมติเราเป็นเจ้าของบริษัท ไม่ต้องเจ้าของบริษัทก็ได้ถ้าสมมติเราจะสร้างบ้าน เราอยากจ้างช่างรับเหมามาสร้างบ้านให้เรา เราก็ต้องดูผลงานที่ผ่านมาของเขาเนาะเช็คประวัติเช็คฝีมือ แต่อันเนี้ย มันเป็นนามธรรมที่ใหญ่กว่านั้นคือเราจะจ้างคนไปบริหารประเทศที่เรากำลังอยู่เนี่ย แล้วเราก็เป็นคนให้เงินเดือนเขาจริงๆ เป็นล้านๆนะครับ เราก็ต้อง ดูให้ละเอียดเนาะว่าคนที่เราจะเลือกเนี่ย มีคุณภาพหรือเปล่าวิธีเช็คง่ายๆครับ3เช็ค เช็คแรกเช็คประวัติ เช็คประวัติของสสเนี่ยเราสามารถเช็คได้นะ ก็คือ เช็คแรกคือเช็คดูเลยว่ามีคดีทุจริตไหมประวัติขาวสะอาดจริงหรือเปล่า คนที่ลงสสครับ เขาจะเปิดเผยประวัติลงออนไลน์ทั้งหมดเลยทุกวันนี้มันก็เป็นโลกออนไลน์แล้วเนาะมันไม่เหมือนสมัยก่อน ที่การเข้าถึงข้อมูลมันจะยากทุกวันนี้การเข้าถึงข้อมูลง่ายมากครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านโน้ตบุ๊กผ่านโทรศัพท์ อย่างโทรศัพท์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนคนไทย 99.99% มีโทรศัพท์ทั้งนั้นแหละ มันสามารถเช็คได้ครับ ก็คือเช็คว่ามีคดีทุจริตไหมประวัติขาวสะอาดจริงหรือเปล่า แล้วก็ความสำคัญคือ ความสม่ำเสมอของคนคนนั้น ไม่ใช่แบบว่า ก่อนหน้านั้นน่ะหายเงียบกริบเราเพิ่งจะมาแบบ แสดงตัวทำความดีตอนใกล้เลือกตั้ง จริงๆอยากให้ดูคนกันนานๆนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านั้นน่ะ ตอนโควิดตอนน้ำท่วมตอน ฝุ่น PM 2.5 เยอะๆครับ ดูว่าคนกลุ่มที่มาลงสมัครวันเนี้ยณวันนั้นน่ะ เขาทำอะไรอยู่เขาอยู่ไหนเขาทำงานจริงหรือเปล่า อันที่สองใช้ความสามารถ ก็คือ ในปี69เนี่ยมันมีปัญหาซับซ้อนขึ้นครับ ก็คือสสเนี่ย ไม่ใช่คนที่เราเลือกมาเพื่อให้แค่ไปงานบวชงานแต่งเนาะ แต่สสอ่ะ ต้องเป็นผู้รู้กฎหมายดูงบประมาณเป็นการที่เราจะใช้ความสามารถเนี่ยเราลองดูเขาเวลาเขาดีเบตหรือเขาปราศัยก็ได้ ว่าเขามีวิสัยทัศน์แค่ไหน หรือเวลาเขาจะว่าใครเขาจะพูดชมใครเขาว่าคนอื่นยังไงหรือเขาพูดชมคนอื่นยังไง คนเก่งจริงอ่ะมองเห็นปัญหาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเห็นทางออกด้วย แล้วก็เห็นทางออกอย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็นปัญหาด้วยคนเก่งจริงต้องเห็นทางออกและเห็นทางปัญหานะครับ ไม่ใช่ด่าเป็นอย่างเดียว หรือมีแต่ไอเดียทางออกอย่างเดียว อันนี้คือการเช็คความสามารถเนาะ อันสุดท้ายเช็คจุดยืน ก็คือดูว่าคนที่เราจะเลือกเขาเข้ามาเนี่ย เขาเคารพกติกาประเทศไหม สังเกตง่ายๆคือเวลาเขาหาเสียงเนี่ย เขาใช้วิธีสกปรกหรือเปล่า ผมจะย้ำเสมอครับเรื่องความ ยุติธรรมความสุจริตเนี่ย เราควรมีกันทั้งผู้ ลงเลือกตั้ง และผู้ที่จะไปออกเสียง ถ้าคนที่ลงเลือกตั้งเพื่อไม่ให้เราเลือกเขาเนี่ย เขาใช้วิธีสกปรกเขาไม่ยุติธรรมเขาให้เงินเรา ผมก็จะย้ำเสมอแล้วว่าวันเนี้ยเขากล้าให้เงินเราแสดงว่าเขารู้แล้วว่าถ้าเขาเข้าไปได้ เขาจะเอาเงินเขาคืนแน่นอนและเขาจะเอาเงินเขาคืน ไม่ใช่แค่เท่าที่เขาให้เราด้วย เขาจะเอาคืนอีก100 เท่า 1,000 เท่าเลยแหละ ผมไม่อยากให้ประเทศไทยกลายเป็นอย่างนั้นนะ ลองดูดีๆครับจุดยืนของคนพวกนี้คนที่เราจะเลือกเขาไปบริหารบ้านเมืองว่าเขาเป็นยังไง เขาซื่อสัตย์หรือเปล่า เขาขี้โกงหรือเปล่าเขายุติธรรมหรือเปล่า ครับ ก็ไม่อยากให้เอาคนที่หน้าไหว้หลังหลอกเข้าไปบริหารประเทศเนาะ แล้วก็จำไว้นะครับ นักการเมืองที่ดี ต้องดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับ แล้วก็ การที่เราจะเชื่อว่าใครดีจริง เช็คให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมา รู้ทันนโยบายประชานิยมกัน ครับ
วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ไม่ใช่แค่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่เสียงของประชาชนมีความหมายมากกว่าที่เคย เพราะคุณมีส่วนร่วมถึง2เรื่องสำคัญของประเทศ คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกผู้แทนของคุณเข้าไปออกกฎหมาย จัดสรรงบประมาณ พัฒนาประเทศ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และที่สำคัญในปีนี้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจของประชาชน ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พร้อมใจกันไปใช้สิทธิที่คูหา เพราะอนาคตของประเทศเริ่มต้นจากเสียงคุณ
พ่อคะ มีคนบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา จริงมั้ยคะพ่อ
ใครบอกล่ะลูก บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายไม่แพ้บุหรี่ธรรมดาเลยนะ ทั้งนิโคตินที่เท่ากับการสูบบุหรี่ถึง 20 มวน มีสารฟอร์มาลดีไฮด์ โพรไพลีนไกลคอล กลีเซอรีน สารหนู นอกจากนี้ยังมีสารเคมีอื่นๆที่พบได้ในบุหรี่ไฟฟ้า เช่นตะกั่ว แคดเมียม และสารปรุงแต่งกลิ่นรสอื่นๆ
ถ้าอย่างนั้นคนที่คิดจะเลิกบุหรี่มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าแทนก็อันตรายเหมือนกันใช่มั้ยคะพ่อ
ใช่จ้ะลูก สารพิษที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ถ้าสะสมในร่างกายเราไปนานๆ ก็จะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง วิธีเลิกบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าที่ดีที่สุด คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยขอรับคำปรึกษาการเลิกบุหรี่ได้ที่สายด่วนบำบัดยาเสพติด 1165 หรือที่ศูนย์บริการช่วยเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติ 1600 ก็ได้
ขอบคุณค่ะพ่อ เดี๋ยวหนูต้องไปเตือนเพื่อนแล้วล่ะค่ะ
บุหรี่ทุกชนิดนำชีวิตสู่ความตาย
กลับมาช่วงที่3นะครับ ก็ช่วงที่3ก็จะมาพูดถึง การรู้ทันประชานิยมเนาะ หัวใจสำคัญ ก็คือหัวใจสำคัญของการเลือกตั้งเนาะ เราเลือกพรรคจากนโยบาย เราดูว่าพรรคนั้นน่ะหรือทีมงานทีมนั้นน่ะเขาจะเข้ามาบริหารประเทศยังไงแล้วก็ให้อะไรกับประเทศชาตินี้บ้าง แต่เดี๋ยวนี้ ทุกพรรคอ่ะ เขาไม่เสนออะไรที่มัน ซับซ้อนและยุ่งยากเนาะ ทุกวันเนี้ยนโยบายก็มีกันแบบแข่งกันแจกเลย แจกเงินแจกสวัสดิการแจกจนเราตาลายไปหมดอะ แจกอย่างเดียวซึ่งเราไม่รู้ว่าอันไหนทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริงเนาะ ก็ก่อนที่จะไปเลือกอยากให้เราลอง โฟกัส สวมแว่นไว้ แว่นเนี่ยคือแว่น ที่ กระตุกให้เราเห็นว่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยเขาเอาเงินที่ไหนมาแจกเราหรือถ้าแจกจริงอ่ะ มันควรแจกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือถ้าคนไหนจะไม่แจกเงินน่ะแล้วเขาจะมาทำอะไรที่มันดีให้ประเทศเราอ่ะ มันจะทำได้จริงหรือเปล่าอ่ะทีนี้กลับถึงเรื่องแว่นเนาะผมใช้คำว่าแว่นเนี่ย แว่นมันเหมือนตัวแทนในการมองโลกของเราเนาะ ผมจะใช้คำว่าแว่น แว่นแรกมิติที่หนึ่งก็คือเราต้องมองว่า ก่อนที่เขาจะแจกนู่นแจกนี่เขาเงินมาจากไหน ไอ้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุ เพิ่มนู่นเพิ่มนี่ เราต้องถามกลับนะว่าเขาจะเอางบส่วนไหนมาแจกเราเขาจะเอางบส่วนไหนมาโปะ หรือเขาจะเก็บภาษีเพิ่มไหม พรรคที่มีคุณภาพหรือทีมงานที่มีคุณภาพ เขาต้องบอกที่มาของ รายจ่ายได้ชัดเจนนะ ไม่ใช่แค่บอกจะแจกแจกแจกแต่สุดท้ายไปกู้ที่ไหนไม่รู้มาแจกหรือเก็บภาษีเราเยอะๆแล้วมาแจกคืนสุดท้ายมันก็วนลูปอยู่ที่เดิมนะครับ มันไม่มีอะไรพัฒนาขึ้นเนาะ แล้วก็ การที่เขาแจกแจกแจกนู่นแจกนี่เนี่ย มันยั่งยืนจริงหรือเปล่า อยากให้คุณผู้ฟังมองถึงจุดนี้ด้วยเนาะ นโยบายการแจกเงินเนี่ย มันเหมือนการ จริงๆผมแอบอยากเปรียบเทียบกับประเทศที่เคยล่มสลายไปแล้วเนาะอย่างเวเนซุเอลา ก็คือการแจกเงินเนี่ย มันง่ายสำหรับผู้รับเนาะผู้รับไม่ต้องทำอะไรหรอกไม่ต้องพยายามอะไรไม่ต้องขยันอะไร แค่รอให้นักการเมืองเขาทำงานให้เราถึงเวลาก็ให้เขาเงินมาแจก มันง่ายครับ แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะแจกให้เราตลอด ถ้าวันใดวันหนึ่ง เขาหมดความสามารถนั้นแล้วล่ะ แล้วเขาไม่มีความสามารถที่จะแจกเงินเราแล้วณวันนั้นเราจะหาเงินเองได้หรือเปล่า นักการเมืองที่ดีไม่ใช่แค่ให้เรารอรับเงินอย่างเดียว แต่เขาต้องทำอะไรสักอย่างให้เราสามารถหาเงินด้วยตัวเองได้ สร้างงานสร้างอาชีพสร้างทักษะให้พวกเราได้ แล้วก็ นอกจากเรื่องแจกเงินหรือสร้างงานสร้างอาชีพแล้วอีกนโยบายหนึ่งที่ผมอยากให้พวกเรามองคือเรื่องสิ่งแวดล้อมเนาะ ผมพูดไปแย่ๆไปนิดนึงแล้วแหละเรื่องน้ำท่วมหรือ PM 2.5 เนี่ย ก็คือปัญหาเนี่ยมัน เป็นปัญหาเรื้อรังมา10 ปี กว่าแล้วแหละ เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรพวกเนี้ยครับอยากให้ดูว่า จะมี ทีมงานไหนสักทีมที่ตั้งใจจะเข้ามาแก้เรื่องนี้กันหรือเปล่า เพราะว่าหลายๆประเทศบนโลกประชากรเขาก็พอๆกับเราการจราจรเขาอะไรก็พอๆกับเรา สภาพภูมิอากาศของประเทศเขาก็คล้ายๆเรา แต่ทำไมประเทศเขาจัดการเรื่องฝุ่นกันได้ จัดการเรื่องน้ำท่วมกันได้จัดการเรื่องการจราจรกันได้ ประเด็นพวกนี้ผมก็อยากให้ เราลองฟังเกี่ยวกับผู้ที่เราจะเลือกให้เขามาบริหารประเทศเนาะ ว่าเขาแบบเขาจะทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็แว่นที่3มิติที่3ก็ดูว่าการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เขาแก้ที่โครงสร้างหรือเปล่าหรือจะแก้แค่ฉาบฉวย เช่นบอกว่าจะปราบโกงอ่ะปราบยังไง จะจับเข้าคุกเหรอหรือจะแก้กฎหมายหรือแก้รัฐธรรมนูญหรือลดอำนาจยังไง บางคนบอกจะปราบโกงแต่ปราบโกงคนอื่นที่ไม่ใช่คนของตัวเองแต่คนของตัวเองก็ยังโกงกันอยู่ อันนี้มันก็ ไม่ใช่เนาะ ก็อยากให้ดูดีๆ ก็อย่างที่ผมพูดมาครับแว่นทั้ง3แว่นแว่นที่1เช็คดูว่าเขาเอาเงินมาจากไหน เขาจะบริหารเงินยังไงแว่นที่2ดูความคุ้มค่าความยั่งยืนของสังคมเราแล้วก็แว่นที่3เรื่องการจัดการคนโกงเรื่องการแก้กฎหมายเรื่องการตรวจสอบอะไรต่างๆอ่ะ เขาจะแก้แบบไหนไม่ใช่แค่แบบผักชีโรยหน้า เขาจะ ทำอย่างจริงจังและตรงไปตรงมาจริงหรือเปล่าก็ทั้ง3แว่นเนี่ยอยากให้คุณผู้ฟังลอง เอาไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ดูให้ครบทุกพรรค ดูว่าพรรคไหนที่เขา น่าจะเหมาะ กับอนาคตของประเทศเรา เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง พลเมืองคุณภาพเนาะ
ปัญหายาเสพติดไม่ใช่เรื่องของใครคนเดียวแต่เป็นเรื่องของเราทุกคนวันนี้หน่วยงานรัฐและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศเดินหน้ารณรงค์ให้ความรู้และสกัดกั้นยาเสพติดอย่างเข้มข้นทั้งออนไลน์และภาคสนามเข้าถึงทุกชุมชนทุกวัยทุกพื้นที่เรามีช่องทางแจ้งเบาะแสง่ายและรวดเร็วเพื่อให้ประชาชนร่วมปกป้องครอบครัวและสร้างสังคมที่ปลอดภัยไปด้วยกันรู้ทันป้องกันแจ้งเตือนหยุดยาเสพติดเพื่ออนาคตของเราครับ
วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ไม่ใช่แค่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่เสียงของประชาชนมีความหมายมากกว่าที่เคย เพราะคุณมีส่วนร่วมถึง2เรื่องสำคัญของประเทศ คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกผู้แทนของคุณเข้าไปออกกฎหมาย จัดสรรงบประมาณ พัฒนาประเทศ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และที่สำคัญในปีนี้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจของประชาชน ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พร้อมใจกันไปใช้สิทธิที่คูหา เพราะอนาคตของประเทศเริ่มต้นจากเสียงคุณ
กลับมาช่วงที่ 4 ครับ <coughs> checklist เรื่องพลเมืองคุณภาพเนาะ ช่วงที่แล้ว เราก็สแกนนักการเมืองไปแล้วเนาะ ว่าการที่เราจะเช็คคนให้มาบริหารประเทศเราเนี่ยควรเช็คยังไงบ้าง ทีนี้ช่วงสุดท้าย ผมจะบอกว่าจริงๆเราอ่ะต้องเช็คตัวเราเองด้วยนะเช็คคนรอบตัวเราด้วยเช็คสภาพสังคมเราด้วยหลักๆก็คือเช็คตัวเราเองนี่แหละ ว่าเราอ่ะ smart vote หรือยัง เราจะเลือกใครสักคนให้มาบริหารประเทศอ่ะ คะแนนของเราอ่ะ มันมีความคุ้มค่าจริงหรือเปล่า ทีนี้การที่เราจะเช็คตัวเองเราจะเช็คยังไงเนาะ ข้อแรกคือ เราควรเปิดรับข้อมูลรอบด้าน ผมจะบอกว่ายุคเนี้ย AI อ่ะสร้างข่าวปลอมได้เนียนมาก ข่าวปลอมอ่ะมันมีมาสักพักแล้วแหละตั้งแต่ก่อนยุค AI อีกไอ้พวก fake news เนี่ย แต่พอมี AI อ่ะข่าวปลอมมันยิ่งเนียนมากขึ้น ก็ อยากจะให้เรา มีวิจารณญาณในการอ่านข่าวเยอะๆเนาะอย่าเชื่อข่าวอะไรง่ายๆ หรือคลิปสั้นหรือเสียงอะไรที่ตัดมาด่าๆกันน่ะ อย่าเพิ่งเชื่อคิดก่อนแชร์ ใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์เยอะๆนะครับ เปิดรับข้อมูลให้รอบด้านเนาะแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการมองว่าอันไหนผิดอันไหนถูกหรือถ้ามันไม่รู้ว่าผิดหรือถูกยังไงรีเช็คกับเพื่อนในกลุ่มก็ได้ครับ เราจะต้องรู้ว่าข้อมูลที่เราจะเชื่อเป็นความจริงเนาะ ประเด็นต่อมา critical thinking อันนี้ประเด็นที่2เนี่ยเป็นประเด็นระหว่างข้อเท็จจริงกับความคิดเห็นเนาะ เวลาเราดูนักการเมืองอะ นักการเมืองก็พูดเก่งเนาะพูดไปเรื่อยมีหลักฐานบ้างไม่มีหลักฐานบ้างผลงานในอดีตบ้างผลงานในปัจจุบันบ้าง เราอ่ะ ควรจะรู้ว่าสิ่งที่นักการเมืองพูดอ่ะอันไหนคือข้อเท็จจริงอันไหนคือความคิดเห็น แล้วถ้าเรารู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงความคิดเห็นเป็นยังไงถ้าเราคิด critical thinking ให้ได้ เราจะรู้ว่าเราอ่ะควรเลือกคนคนไหนควรเลือกทีมงานทีมไหนเข้ามาบริหารประเทศ ประเด็นต่อมาเคารพในความเห็นต่าง อันนี้ก็ เป็นเรื่องประชาธิปไตยของประเทศไทยเนาะ ข้อดีของประชาธิปไตยก็คือ มันเป็นระบบที่ ฟังเสียงของทุกคนในประเทศ แต่ข้อเสียของระบบเนี่ยคือ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ผิดหวังเสมอ แล้วมีคนกลุ่มหนึ่งที่ดีใจเสมอ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็อยากจะบอกคนไทยหรือบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะไม่ว่าบอกว่าไม่ว่าคะแนนสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ก็ อยากให้เคารพความเห็นต่างครับเคารพระบบ ที่เราออกความคิดเห็นกัน เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดีใจหรืออาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจก็ได้นะครับหลังจากผลออกแล้ว แต่เนี่ยแหละครับคือประชาธิปไตย ก็อย่าทะเลาะกันอย่าเกลียดกันด้วยเหตุผล ที่ชอบคนละทีมงานเนาะความรุนแรงไม่ใช่ทางออกนะครับ แล้วก็สุดท้ายตื่นตัวตลอดเวลาครับ ประชาธิปไตยไม่ได้จบแค่วันหย่อนบัตรครับ หลังจากเราเลือกทีมงานที่จะมาบริหารพวกเราแล้วก็ ช่วยกันตรวจสอบช่วยกันเช็คช่วยกันอะไรเรื่อยๆว่า เขายุติธรรมจริงหรือเปล่าแล้วที่เขาพูดอ่ะเขาทำได้จริงหรือเปล่า แล้วก็ ถ้าเขาทำได้ไม่ดีทำไม่จริงไม่สามารถ ทำอย่างที่พูดได้ เราก็ควร alert หน่อย ดูว่า เราจะ เปล่งเสียงอะไรได้บ้างแล้วก็ เราจะลงโทษคนกลุ่มนี้ยังไงได้บ้างก็ stay alert ครับตื่นตัวตลอดสนใจเรื่องการเมืองตลอด ติดตามตลอด เพราะว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวเนาะมันเป็นเรื่องของบ้านเมืองของเราทุกคนนี่แหละ ไม่ใช่ว่าเลือกแล้วจะจบไปปล่อยไป4ปีที่เราเลือกแล้วก็ต้อง รีเช็คกันเรื่อยๆเนาะว่าเขาทำได้จริงกันหรือเปล่า แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันอีกทีก็เทปต่อไปเนาะเทปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ชวนพูดคุยในเรื่อง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ตั้งแต่ที่ตื่นรู้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ผมบอลนักจิตวิทยาท่านหนึ่ง ขอจบ การพูดคุย และการเป็นตัวแทนในการพูดคุยของสวท.สังขละบุรีเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีเทปต่อไปนะครับขอบคุณครับ
วันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ไม่ใช่แค่วันธรรมดา แต่เป็นวันที่เสียงของประชาชนมีความหมายมากกว่าที่เคย เพราะคุณมีส่วนร่วมถึง2เรื่องสำคัญของประเทศ คือการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเลือกผู้แทนของคุณเข้าไปออกกฎหมาย จัดสรรงบประมาณ พัฒนาประเทศ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล และสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และที่สำคัญในปีนี้มีการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจของประชาชน ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น พร้อมใจกันไปใช้สิทธิที่คูหา เพราะอนาคตของประเทศเริ่มต้นจากเสียงคุณ
ตื่นเต้นที่มันใกล้จะถึงวัน ที่รวมพลังของประเทศไทย ประกาศให้โลกได้รู้กันไปจะเป็นประเทศแบบไหนเราต้องเลือกเอง ก็มาเลือกชุดที่ใส่ งั้นก็ playlist เพลง เรื่องใหญ่อย่างบ้านเมืองเราจะยอมให้ใครมาเดาใจเราได้ไง ไปออกเสียงกันเถอะนะ8 กุมภาประชามติครั้งนี้คือสิทธิ์ของเรา ชอบแบบไหนเลือกได้แล้วก็กล้าเบาๆแล้วเสียงเราจะดังเป็นประเทศได้ตรงใจ เช็คเสียงของประเทศไทยหน่อย อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินใจอนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง ฟังนะ sis ฟังนะ bro โอกาสมาถึงมือมาใช้สิทธิ์กันนะปากกาในมือคือสิทธิ์ของเราการอนาคตแบบที่ใจต้องการ8 กุมภา8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นมาออกเสียงประชามติ และเลือกตั้งสสกันนะคะ ไปออกเสียงกันเถอะนะ8 กุมภาประชามติครั้งนี้คือสิทธิ์ของเรา ชอบแบบไหนเลือกได้แล้วก็กล้าเบาๆแล้วเสียงเราจะดังเปลี่ยนประเทศได้ตรงใจ เช็คเสียงของประเทศไทยหน่อย อย่าปล่อยให้ใครมาตัดสินใจอนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง อนาคตนี้ เราเลือกกันเองดีไหม My voice my choice อนาคตเราเลือกเอง